สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะพี่น้องทั้งลาวและก็ทั้งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องจ๋ามื้อนี้ออนเฮ็ด อ่าขนมจีนใส่น้ำยาป่นกบเลยจ้ะพี่น้องจ๋าผักกับเฮาก็สิมีส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมี หัวหัวปีใส่น้ำจ้ะพี่น้องหน่อยนึง ออนนี่ใส่บ่หลายเลยจ้ะพี่น้องยังกินบ่เบิดเนาะใส่ส่ำผู้ดีส่ำผู้ดีเฮากินเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ก่อนสิลงมือกินออนก็ขอบคุณพี่น้องที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ฝากพี่น้องมาเบิ่งคลิปให้ออนให้เด้อจ้ะพี่น้องมันขึ้นไลฟ์บ่ไหลจ้ะพี่น้องขึ้นได้ประมาณยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็ตกเวทีแล้วจ้ะพี่น้องฝากมากดติดตามหรือว่ามาเบิ่งคลิปให้ออนให้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าฝากให้เด้อจ้า แล้วก็ ออนก็ขออภัยพี่น้องคนใดที่บ่กินกบเลยจ้ะพี่น้องจ้าขอโทษหลายๆจ้า บรรยาบรรยากาศข้างนอกกับฝนตกดินดินนะจ้ะพี่น้องฝนตกปกแปกปกแปกอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ มาลงมือกันเลยจ้ะพี่น้องใส่มือยุ้มเลยจ้า ลูกชายอยู่กลางทางพอเพิ่นเข้างานกลางกลางวันแล้วบ่มีคนเอาให้แล้วจ้ะพี่น้อง บ่มีคนเอาให้แล้ววันนี้ มาจ้ะเว้าหลายเนาะ มีหน่อไม้ต้มพร้อมด้วยจ้ะพี่น้องอันนี้ พริกสดจ้ะ ใส่สัมพุลีกินเนาะ ใส่หลาย กินบ่เบิด ผักนางตู อืม พริกสด ปุ๋ยกะปิ ใส่แล้วก็ยังกินบ่เบิดเนาะ คอยแบบนี้เนาะยันดีใส่ตา <laughs> สิเป็นคือมื้อนั้นดีใส่ตาอีก ก็เลยคอยกินไปเลยขนมจีนหลาบแล้ว อืม มาใหม่ตบ ให้ยังก็บ่เอา ลูกชาย อย่าฝ่าวให้เด้อลูก